ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ ก็มี โอกาส ได้ไปร่วมกิจกรรม งาน บวชหรืองาน ทำขวัญ หรืองานกิจกรรมการกุศล จึงได้มีความรู้สึก นะในเรื่องการบวชเรียน ในพุทธศาสนากัน การที่ ได้น้อมเห็นเหตุการณ์ต่างๆของสังคมยุคใหม่ ที่พวกเราทั้งหลายก็มีโอกาส ได้พิจารณาเหตุ ในสิ่งที่เป็นจริงและปรากฏและความเข้าใจ ของการ จะศึกษาพระธรรมคำสอนเป็นภิกษุ การที่ จะเป็นภิกษุหรือเป็นสมมุติสงฆ์นั้น ก็คือผู้ที่ต้องการจะฝึกอบรมตัวเอง ให้มีกายวาจาใจ สำรวม พร้อมที่จะเข้าถึง กระแสแห่งพระธรรมคำสอน นั่นหมายถึงหัวใจ ที่ จะต้องนำไปใช้ชีวิต ในภายภาคหน้า จะกระทำหน้าที่ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา รวมถึงการใช้ชีวิตของเรือน ก็มีความสำคัญอย่างยิ่ง ที่เรามีความเชื่อมีความศรัทธา ที่จะบวช เพื่อจะสืบทอดพระพุทธศาสนานั้น ก็มีความสำคัญอย่างยิ่ง ที่จะต้องทำความเข้าใจ ว่าการที่เรา ประสงค์ นะเป็นกุศลจิตที่ปรารถนาจะสร้างบุญสร้างกุศล ให้เกิดขึ้น แล้วก็สืบทอดลูกหลานให้สำนึก ในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระสงฆ์ จึงจำเป็นอย่างยิ่งนะที่จะต้องมีการพูดจากัน มีการอบรมกัน บอกกล่าว สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ติดข้อง ให้ มีการชำระสะสาง ให้บรรเทาและหมดไปเสียเบื้องต้นเสียก่อน ก็คือการเตรียมกายวาจาใจ ที่จะทำหน้าที่ การฝึกการอบรมตัวเอง ให้เข้าถึง กระแสแห่งผู้ที่มีความเข้าใจ ตามพระธรรมคำสอน ก็จะทำให้เกิดบุญเกิดกุศล นะเกิด ปัญญา ก็สามารถใช้ชีวิต ในกระแสโลก และก็รู้หน้าที่ของตน ที่จะกระทำหน้าที่อย่างไร ในสิ่งที่เรามีชีวิต และปรารถนาจะสร้างบุญจากการเป็นภิกษุ เราจะประพฤติอย่างไร สิ่งที่เป็นเบื้องต้นเหลือเกินที่เราจะต้อง ให้ความเคารพ ในพระพุทธเจ้าในพระธรรมและก็พระสงฆ์ เหตุที่เราต้องน้อมเคารพ ก็ต้องระลึก แล้วก็ทำความเข้าใจ ว่าสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่าน มีคุณประโยชน์มากมายกับเราอย่างไร ก็คือเป็นผู้เสียสละอย่างยิ่งในการที่บำเพ็ญเพียร นะการพัฒนาการอบรมตนเอง แล้วก็รู้แจ้งด้วยพระองค์เอง จึงเป็นของยากเหลือเกิน ที่จะมีผู้ที่เสียสละอันยิ่งใหญ่ ของความเพียรในการใช้ชีวิตในการพัฒนา ต่างๆหลากหลายแนวทาง จนพบเจอสิ่งที่เป็นพระธรรมคำสอน ก็คือเรื่องการออกจากทุกข์ออกจากวัฏฏะสงสาร ออกจากการเวียนว่ายตายเกิด นี่คือหัวใจ ของที่ท่านตรัสรู้ และท่านก็นำมาบอกกล่าว พุทธบริษัทสี่ ให้มีโอกาสได้ยินได้เห็น ได้มีการกระทำแล้วก็สามารถ จะเข้าถึงกันได้ <coughs> ก็คือที่จะเข้าถึงได้ก็ประกอบไปด้วย ภิกษุภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกาเท่านั้นจึงจะสามารถ ศึกษาเรียนรู้พัฒนากายวาจาใจของตน ด้วยอย่าง มีข้อมีกฎเกณฑ์ มีระเบียบก็คือการฝึก ให้ตนนั้นมีสติ มีความมุ่งมั่นคือมีสมาธิ แล้วก็มีความเพียรในการที่จะใช้ชีวิตในหน้าที่ของตน แต่สิ่งเบื้องต้นที่เราจะต้องนำพา นะผู้หนึ่งผู้ใดในพุทธบริษัทสี่นั้น กระทำหน้าที่ก็จะต้องเข้าใจหน้าที่ของตนเสียก่อน กฎเกณฑ์ต่างๆที่ ได้มีการวางและก็สืบทอดกันมานั้น นะจะต้องเป็นชาย นะจะต้องอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ และจะต้อง สะสางเรื่อง นะของที่ติดค้างทั้งกายวาจาใจ ก็คือคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย ผู้ที่มีพระคุณทั้งหลายที่ได้เกี่ยวข้องกัน ผู้ที่ได้จาบจ้วงล่วงเกินกัน ผิดพลาดด้วยกายวาจาใจกัน ก็จึงต้องมีการนำนะขอเข้ามาลาโทษ นะเหล่านี้เราก็ได้เห็นกันว่ามีการขอเข้ามาลาโทษ ทีนี้การขอเข้ามาลาโทษ ต่อผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ที่มีกรรมต่อกัน หรือ ไม่สามารถจะตรวจสอบได้ว่ากรรมต่างๆนั้น ได้ก่อเกิดขึ้นอย่างไร แต่ก็มีพิธีกรรมในการน้อมระลึกสำนึกในการที่เราผิดพลาดรู้หรือไม่รู้ก็ดี เพื่อจะให้ ผู้ที่ประสงค์จะเรียนรู้เป็นภิกษุเป็นสมุติสงฆ์นั้น ได้รู้จักหน้าที่ของตนนะเรื่องระเบียบวินัย เรื่องข้อวัดเรื่องการอ่อนน้อมถ่อมตน นะเรื่องต่างๆที่เราจะต้องเรียนรู้และก็ต้องได้ยินได้ฟังจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ก็ต้องมีการอบรมแต่เป็นผู้ที่ลดทิฏฐิตัวตนของตน นะโดยการ สำนึกถึงคุณของบิดามารดา เนื่องจากบิดามารดาเป็นผู้ให้กำเนิดให้เลือดเนื้อ ให้วิญญาณนะแล้วก็ให้ สิ่งที่เป็นความรักความเมตตา ดังนั้นการที่เราจะได้เกิดมา เป็นพุทธบริษัทสี่ และเป็น เป็นผู้ชายนั้น ก็ยากเหมือนกันไม่ได้หมายถึงเรา คัดสรรเองได้ ก็ต้องขึ้นกับเหตุต่างๆซึ่งจะสามารถจุติ แล้วก็สามารถเรียนรู้ ในหลักพระธรรมคำสอน นั้นได้ ก็จึงต้องมีการขอเข้ามานะโดยการเตรียมดอกไม้ของหอม นะสำรวมไปด้วย การชำระล้างการเปล่งวาจา การทำให้ สิ่งที่ ตัวแทนหรือขัดเกลาก็ต้องใช้น้ำ ล้างมือล้างเท้านะ พร้อมทั้งเช็ดเท้าเช็ดมือให้ท่าน แล้วก็สิ่งเหล่านี้จะเป็นนำพาให้การน้อมระลึก คุณประโยชน์อย่างยิ่งผู้ที่ประสงค์จะเป็นนักบวชหรือเป็นภิกษุนั้น ก็จะได้มีความละอายต่อบาปสำรวมเอาไว้ อย่าล่วงเกินตนและล่วงเกินผู้อื่นนั้นก็คือข้อวัด แต่ทีนี้เหตุต่างๆเหล่านี้ ก็ต้องมีกิจกรรมเป็นรูปธรรม ก็มีการนัดหมายหมู่ญาติ หมู่บุคคลที่ได้เกี่ยวข้องกัน มารวมตัวกันเป็นเวลา เท่าไหร่วันไหนอย่างไร เพื่อจะแสดงพิธีกรรมเหล่านี้ นะก็จะต้องตะเตรียม เรื่องดอกไม้ธูปเทียนแพ นะเพื่อจะให้ นะเป็นองค์ประกอบของการทำหน้าที่ นะแต่แล้วก็จะมีเรื่อง ผ้าเช็ดเท้าสำคัญอย่างยิ่งทีเดียว เมื่อเรา ชำระล้าง สิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่นสิ่งที่เราผิดพลาด ก็คือตัวแทนนะ พระอรหันต์ของเราก็คือคุณพ่อคุณแม่ ปู่ย่าตายายนะในเบื้องต้นอย่างนี้ เราก็ได้ทำหน้าที่เสียก่อนนะที่ก่อนที่เรา จะไป อุปสมบท นะก็มีการจริงๆแล้วเนี่ยควรจะตอบแทนเสียก่อนแล้วก็ท่านเปล่งวาจานะคุณพ่อคุณแม่ ปู่ย่าตายายหมู่มิตรสหาย ก็ร่วมใจกันเปล่งวาจา นะเมื่อ พ่อนาคหรือผู้ที่อุปสมบทนั้น กล่าวคำขอขมาลาโทษ เราก็สามารถน้อมจิตใจของเรา ออกมาว่าอโหสิกรรม นะหรือจะขัดข้องก็ทักท้วงกันระหว่างนั้น นะติดข้องอย่างไรก็สามารถทักท้วงกันเสียก่อน นะที่จะมีการอุปสมบท ด้วยความตั้งมั่นอย่างนี้ ก็ขอให้เราทั้งหลายที่เรียนรู้ จะศึกษาเรื่อง การบวชการเป็นภิกษุนั้น จะต้องทำภารกิจดังกล่าวเป็นเบื้องต้นก่อนที่ จะทำการบวชนะเปล่งวาจา ขออุปัชฌาย์เพื่อจะบวช เป็นภิกษุกัน แต่สิ่งที่เราได้กระทำแต่ละช่วงนั้น เราทั้งหลาย ก็จะต้องมี เขาเรียกน้อมบุญกุศลอุทิศให้กับสิ่งที่ล่วงลับไปแล้วจะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเรา ในท่านได้เป็นสักขีพยานในการทำขอขมาลาโทษนี้ เราก็กรวดน้ำคือการน้อมใจนั่นเอง เมื่อเราตั้งใจที่จะน้อมใจกรวดน้ำแผ่ส่วนกุศลนั้น เพื่อจะให้เปลี่ยน ใจของเราเริ่มเปลี่ยนใจของเรายอมรับสภาพ ที่เป็นมานะได้กล่าวได้แสดง การสลดหดใจหรือสลดหดหูสลดสังเวชก็ตาม เห็นว่าชีวิตของเราได้ขาดตกบกพร่องประการใด จากนี้ไป เราจะประพฤติปฏิบัติตาม หน้าที่ของเราก็คือภิกษุภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกานั้น ก็จะต้อง เรียนรู้เรื่องการพัฒนาจิตใจอย่างไรไปด้วย ข้อวัด การเรียนรู้ข้อวัด ในกิจกรรมต่างๆก็คือการฝึกสมาธิฝึกสติ ที่จะน้อม รู้จักกายวาจาใจของตนเป็นเบื้องต้น จากนั้นเราก็มีโอกาสเรียนรู้ สร้างความเพียร เพื่อจะให้รู้จักตัวตนของเรา ในการที่จะเรียนรู้ในพระธรรมคำสอน เพื่อจะให้มีการพัฒนา ได้บุญได้กุศลเกิดขึ้นต่อพ่อแม่ปู่ย่าตายายและกัลยาณมิตรต่างๆ ซึ่งได้มาร่วม อนุโมทนาเราที่ได้มีโอกาสได้บวช เป็นสมมุติสงฆ์ นะทำให้เราได้มีโอกาส เจริญขึ้น นะในการที่เราได้บวชแล้วหรือกำลังจะได้บวช ต่อไป เราก็จะมีบุญ มีกุศลในการที่ จะแผ่กุศลจิตนั้น ให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขเป็นเบื้องต้นต่อผู้ที่ได้พบได้เห็น ต่อผู้ที่ รับทราบด้วยเหตุต่างๆก็ตาม เพราะสิ่งเหล่านี้ ช่างไม่ได้มีง่ายนะเพราะฉะนั้นเราจะต้องตั้งอกตั้งใจ นะการที่จะพัฒนาตนนั้นให้ได้บุญให้เกิดบุญ นะให้เกิดสิ่งที่ การชำระล้างแก้ไขตนเอง นะจากการที่เราครองเรือน เป็นอุบาสกอุบาสิกานั้น เราก็ลาจากการครองเรือน ไปอยู่เพศนักบวชหรือเพศบรรพชิต เหล่านี้เป็นเส้นทาง อีกทางหนึ่งไม่ใช่หมายถึงทางโลก แต่เราจะสร้างความเพียรอย่างยิ่ง ที่จะสละทางโลก ไปสู่ทางกระแสธรรม เพื่อจะได้สั่งสมสติปัญญา สั่งสมบุญกุศลที่ได้มีความรู้ความเข้าใจ และก็สามารถเข้าถึงกระแสพระธรรมคำสอนนั้น เพื่อจะสร้างตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีงาม แต่ต่อไปในภายภาคหน้า เราจะไปทำหน้าที่อะไร เราก็จะสำนึกในหน้าที่ของเรา นะเพราะฉะนั้น การที่เรา จะเป็นนักบวช จากพ่อนาคไปเป็นสมุติสงฆ์หรือภิกษุนั้น ก็จะต้องเข้าใจ ถ้าเราจะต้องการบุญกุศล สืบทอดนะเพื่อให้ปิดกั้น อบายภูมิก็คือสิ่งที่เศร้าหมองตกต่ำ นะทำให้ ชีวิตจิตใจอยู่ในที่มืดมน เมื่อจิตใจของเราเรียนรู้พระธรรมคำสอน ก็จะทำให้เรา เรียนรู้เรื่องบาปบุญคุณโทษไปด้วย เรียนรู้เรื่องทำอย่างไร จะให้ข้ามพ้น นะสิ่งที่เป็นไปตามความจริงของชีวิต ก็คือการออกจากทุกข์ นะเพราะฉะนั้นถ้าเราเรียนรู้ยิ่งขึ้นจนเข้าใจถึงตัวตนของเรา เรียนรู้เรื่องการออกจากทุกข์ เราก็จะเป็นผู้ที่ยึดมั่นและเป็นผู้ที่ถือ <coughs> ถือมั่นในพระธรรมคำสอนได้อย่างแท้จริง จะไม่หวั่นไหว จะไม่ เปลี่ยนแปลง เราจะมีความมั่นคง เนื่องจากเราเข้าถึงการเรียนรู้ ทุกข์เรียนรู้เรื่องบาปเรียนรู้เรื่องบุญ เรียนรู้เรื่องความไม่เที่ยงของชีวิต นะทำให้เราเกิดความมั่นใจ นะที่จะพัฒนาตนในหน้าที่ต่อไป ได้อย่างมีความสำเร็จ ความสำเร็จก็คือความชนะใจตนเองไม่ไหลไปสู่สิ่งที่ชั่ว และสามารถมีความหมั่นเพียร ในการที่จะทำหน้าที่ทางกาย แล้วก็ทำหน้าที่การพัฒนาชีวิตตามสมควร เพราะฉะนั้นการที่เราได้มีโอกาสเรียนรู้พระธรรมคำสอน นั่นหมายถึงเรา นะ ฝึกอบรมตนจากผู้ไม่รู้ จากผู้ที่โง่เขลาไม่รู้จักพระธรรมคำสอน จนสามารถรู้แนวทาง และก็ใช้แนวทางนั้นมาใช้หน้าที่กระแสโลกต่อไป ก็จะเป็นคนที่มี ความรู้เรียกว่ามีการฝึกอบรมมาแล้ว จึงได้ยินคำว่าทิศกัน ก็หมายถึงว่าการที่ได้ฝึกอบรมผู้หลักผู้ใหญ่ นะปู่ย่าตายายของเรา หรือลูกหลานของเราก็ตาม เมื่อเราศึกลาสิกขามาเราก็จะมีความรู้ในการใช้ชีวิต มุ่งมั่นขยันหมั่นเพียรมีศีลธรรม แล้วก็มีเมตตาประกอบ กับการใช้ชีวิต นะแล้วก็ถ้าเรามีโอกาสพัฒนาจนกระทั่งเราเห็นความทุกข์ในใจดับไป เราก็จะสามารถเหมือนกันในการที่ จะส่งเสริมบอกกล่าวลูกหลาน ในการที่จะบวชเรียนต่อไปในภายภาคหน้า เราจะบุญตรงไหน ไปมอบหมายฝากฝังให้กับพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเรา ถ้าเราไม่เรียนรู้ไม่ปฏิบัติไม่พัฒนากายวาจาใจของเรา จะเอาบุญตรงไหนนะที่จะมานะส่งผลให้หมู่ญาติทั้งหลายนั้นคลายความทุกข์กัน นะเพราะนั้นจำเป็นเหลือเกิน ก่อนที่เรา จะเปลี่ยนเพศ จาก ฆราวาส เป็นภิกษุนั้น ก็จะต้องมีประโยชน์อย่างยิ่ง ในการที่ ได้ลาสิกขาไป นะมีการพัฒนายิ่งขึ้นสำรวมกายวาจาใจ และมุ่งมั่นสู่ความขยันหมั่นเพียรและก็สร้างความเพียร นะและก็พร้อมที่จะรู้จัก นะใจเขาใจเรา จนใช้ฉายากันทั่วไป ว่าเป็นบัณฑิต นะ พอเรียนแล้วศึกษาแล้วอบรมแล้ว จนมีความเข้าใจในวิถีโลก ต้องมุ่งมั่นขยันหมั่นเพียร มีศีลธรรมนั้น จึงเรียกว่าเป็นบัณฑิตนะ สืบกันมา หรือเรียกกันว่าทิศ นะสืบทอดกันมา เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายที่มีโอกาสอบรมตนเอง ก่อนที่จะได้บวชเป็นภิกษุนั้นก็จะเป็นเหลือเกินที่จะต้องทำความเข้าใจกันเป็นพื้นฐานอย่างนี้ วันนี้ก็พอสมควรกับเวลาขอน้อมนำคุณงามความดี ในพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงนั้น มอบหมายพวกเราพุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ